สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉัฐวีณ์ Channel นะคะ ในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของงานวิจัยที่อาจารย์ฉัฐวีณ์ได้มีโอกาสทำวิจัยร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒินะคะซึ่งท่านเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากในเรื่องของจิตวิทยาและก็พฤติกรรมศาสตร์นะคะ ในงานวิจัยที่อาจารย์ฉัฐวีณ์จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็คือในเรื่องของปัจจัยเชิงสาเหตุทางจิตสังคมของพฤติกรรมการมีวินัยในตนเองในกลุ่มของนักศึกษาปริญญาตรีนะคะ ในงานวิจัยฉบับนี้นะคะ อาจารย์วีก็ได้ไปเก็บรวบรวมข้อมูลมาจากทั่วประเทศนะคะ ร่วมกับท่านนักวิจัยอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาจิตวิทยานะคะ ท่านอาจารย์ดุจเดือนท่านสอนที่นิด้านะคะ มาดูว่าในงานวิจัยฉบับนี้นะคะ มีความสำคัญแล้วก็มีที่มายังไงนะคะ จากสถานการณ์โควิดตั้งแต่ปี 2562 ใช่ไหมทุกคนก็ทราบดีว่า ตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะนะก็จะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างทั่วโลกเลยนะคะ เพราะนั้นเราเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต เพื่อเราจะได้ป้องกันแล้วก็รับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยก็ต้องเผชิญกับวิกฤตทั้งทางด้านสังคม และก็ทางด้านเศรษฐกิจแทบจะเรียกว่าทุกด้านเลย แล้วก็ด้วยสภาวะทางสังคมที่ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ ก็เลยส่งผลกระทบกับทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมของประเทศเราทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะคะ กลุ่มนักศึกษาในระดับปริญญาตรีค่ะ ถือว่าเป็นบุคคลรุ่นใหม่ ที่จำเป็นจะต้องปรับตัวนะคะให้เท่ากันกับสภาพของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะรวมทั้งจำเป็นต้องเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองนะคะ ถ้าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะที่เราอาจจะยังต้องรับมือกับสภาพเศรษฐกิจหรือสถานการณ์ในอนาคตที่เราไม่ทราบว่าจะมี ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไร หรือมีสถานการณ์อะไรนะที่จะผ่านเข้ามานะคะในชีวิตของเรา แต่อย่างไรก็ตามพวกเราทุกคนคงจะต้องใช้ชีวิตให้เป็นคนที่มีวินัยในตัวเองในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันนะคะ จะได้เป็นการเสริมสร้างศักยภาพของตัวเราเอง ให้สามารถแข่งขันกับนานาอารยประเทศได้นะคะสำหรับงานวิจัยนี้นะคะ ครูนะคะได้สร้างองค์ความรู้นะในการที่จะพัฒนาศักยภาพการแข่งขันนะคะ โดยการที่เรามาศึกษาในเรื่องของ วินัยตัวเองในมิติต่างๆนะคะโดยทำการศึกษาวิจัยกับกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครอบคลุมทั้ง 4 ภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะคะ ซึ่งกลุ่มนักศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มปัญญาชนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะการที่ศึกษากับกลุ่มนักศึกษาเนี่ยจะสามารถขยายผลในการที่จะไปพัฒนานะคะ แล้วก็กำหนดเป็นแนวทางส่งเสริมนโยบายนะคะของหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรม หรือว่าตลอดจนสถาบันการศึกษาแล้วก็องค์กรต่างๆด้วยนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มนักศึกษาที่เรียนจบออกไปนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเป็นกลุ่มปัญญาชน ก็จะได้นำในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะเป็นคนมีวินัยตัวเองนะคะ เอาไป พัฒนาทั้งตัวเอง พัฒนาบุคลากรนะคะ โดยในงานวิจัยชิ้นนี้ก็จะใช้การวิจัยนำการพัฒนานะคะ ซึ่งผลการวิจัยนี้ก็สามารถนะคะเอาไปใช้เป็นแนวทางนะคะในการพัฒนาสมรรถนะการแข่งขันของนักศึกษาค่ะ ให้เป็นคนทั้งดี เป็นคนเก่ง แล้วก็มีความสุขทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการมีวินัยตัวเองเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของการที่คนเราจะมีวินัยตัวเองโดยเฉพาะกลุ่มปัญญาชนนะคะ นี้มาดูคำถามวิจัยในงานวิจัยของครูนะคะ วัตถุประสงค์การวิจัยเนี่ยมีอยู่ 3 ประการด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ เป็นการศึกษาเรื่องของตัวทำนายนะคะ ว่าศึกษาว่าปัจจัยทางจิต นะคะ ลักษณะเดิมนะคะนะจิตลักษณะเดิมก็นะคะในงานวิจัยครูก็จะมี 3 ตัวแปรนะคะหรือ 3 ตัวนะคะจะมีสถานการณ์หรือเป็น situational นะคะ variable นะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์หรือเป็นสิ่งแวดล้อมที่เข้ามามีผลนะคะ เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งเป็นสาเหตุภายนอกนะคะ ปัจจัยทางจิตถือว่าเป็นสาเหตุภายใน ส่วนสถานการณ์ถือว่าเป็นสาเหตุภายนอก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เรียกว่าเป็นปัจจัยร่วมก็เป็นสาเหตุนะคะร่วมกันระหว่างจิตนะคะกับสถานการณ์ก็เรียกว่าเป็นปัจจัยร่วมระหว่างทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ซึ่งครูเรียกว่าจิตลักษณะตามสถานการณ์นะคะคำถามวิจัยก็คือจะศึกษาว่าปัจจัยทั้ง3ตัวนี้ใน3กลุ่มนะคะ ก็คือจิตลักษณะเดิมนะคะ สถานการณ์ แล้วก็จิตลักษณะตามสถานการณ์เนี่ยจะสามารถทำนายพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองได้ปริมาณเท่าไหร่นะและมีปัจจัยไหนบ้างนะที่เป็นตัวทำนายสำคัญทั้งในกลุ่มรวมและกลุ่มย่อยนะคะ ซึ่งครูจะมีการแบ่งกลุ่มย่อยด้วยนะคะ ตามลักษณะนะของกลุ่มนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นเพศกลุ่มเราศึกษาว่าอะไรน่าเป็นสาเหตุสำคัญนะคะในกลุ่มนักศึกษาที่เป็นผู้ชายจะเป็นสาเหตุเดียวกับปัจจัยที่เป็นสาเหตุสำคัญในกลุ่มนักศึกษาผู้หญิงไหมอย่างนี้เป็นต้นนะหรือในช่วงชั้นปีในกลุ่มอายุอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือนะคะการที่ กลุ่มนักศึกษาเหล่านี้นะคะเรียนในกลุ่มสาขาวิชาต่างๆนะคะจะมีสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นคนมีวินัยตัวเองแตกต่างกันหรือไม่ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการศึกษาโดยการแบ่งกลุ่มย่อยนะคะ แล้ววัตถุประสงค์ข้อที่2หรือเป็นคำถามวิจัยข้อที่2ก็คือเพื่อศึกษาว่ามีอิทธิพลทางตรงนะคะแล้วก็อิทธิพลทางอ้อมของปัจจัยทั้งกลุ่มจิตลักษณะเดิมนะคะเป็นปัจจัยภายใน แล้วปัจจัยกลุ่มสถานการณ์นะที่เป็นปัจจัยภายนอกนะ จะมีผลกับพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองไหมนะคะซึ่งในการศึกษาเนี่ยเราศึกษานะปัจจัยทางตรงนะอิทธิพลทางตรงและอิทธิพลทางอ้อมของทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกผ่านกลุ่มตัวแปรจิตลักษณะตามสถานการณ์นะคะก็คือผ่านกลุ่มตัวแปรร่วมนะคะเดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันนะคะแล้วข้อที่3ค่ะเพื่อบ่งชี้ถึงนักศึกษาที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยง นะกลุ่มเสี่ยงเป็นไงคือกลุ่มที่มีพฤติกรรมความมีวินัยตัวเองเนี่ยนะคะในด้านต่างๆปริมาณน้อยนะคะซึ่งความมีวินัยตัวเองของครูจะแบ่งออกเป็น4ด้านด้วยกันนะคะก็จะมีความมีวินัยในด้านการเรียนความมีวินัยตนเองในด้านการเงินนะคะความมีวินัยตัวเองทางด้านสุขภาพและความมีวินัยตัวเองทางด้านสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในวัตถุประสงค์ข้อที่3หรือคำถามวิจัยข้อที่3คือจะได้บ่งชี้นะคะเพื่อบ่งชี้ถึงกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงคือกลุ่มที่มีพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองในด้านต่างๆในปริมาณน้อยนะคะแล้วเพื่อจะได้แสวงหาปัจจัยปกป้องนะคะเพื่อให้นักศึกษากลุ่มนี้นะคะมีพฤติกรรมมีวินัยตัวเองในสูงขึ้นนะคะโดยที่เราจะดูว่าสาเหตุไหนเป็นสาเหตุสำคัญจะได้เสนอแนะเพื่อการพัฒนาต่อไปนะคะมาดูถึงวิธีการวิจัยนะคะและก็กลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยฉบับนี้นะคะสำหรับในงานวิจัยของครูนะคะโครงการวิจัยนี้เป็นการวิจัยเพื่อแสวงหาปัจจัยทั้งเชิงสาเหตุนะคะทั้งด้านจิตลักษณะก็คือปัจจัยภายในแล้วก็สถานการณ์นะคือปัจจัยภายนอกของพฤติกรรมความมีวินัยตัวเองทั้งในภาพรวมแล้วก็ในมิติต่างๆคือในด้านต่างๆทั้ง3ด้านของวินัยตัวเองไม่ว่าจะด้านสุขภาพด้านการเรียนด้านการเงินแล้วก็ด้านสังคมนะคะโดยกลุ่มตัวอย่างเนี่ยจะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปแล้วก็กำลังเรียนอยู่ในสถาบันอุดมศึกษานะคะครูใช้วิธีการสุ่มแบบหลายขั้นตอนนะคะโดยสุ่มจากมหาวิทยาลัยทั้ง 4 ภูมิภาคนะโดยกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างนะคะโดยใช้เกณฑ์ขนาดความเหมาะสมและเพียงพอต่อการนำไปใช้ในการวิเคราะห์ Path Analysis คือการวิเคราะห์เส้นทางนะคะซึ่งแน่นอนนะคะตามหลักสถิติแล้วก็จำเป็นที่ต้องใช้กลุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่พอนะคะซึ่งในการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างก็ใช้การคำนวณโดยวิธีการ G star power นะคะกำหนดค่า effect size นะคะเท่ากับ 0.04 ค่ะค่าความคลาดเคลื่อนคือ 0.03 นะคะและค่า power เท่ากับ 0.80 นะคะแล้วก็ยังมีตัวแปรทำนายนะตัวแปรทำนายก็คือตัวแปรเชิงสาเหตุเนาะนะคะเพราะครูมีสาเหตุทางจิตอันนี้ก็3ตัวแปรนะคะตัวแปรเชิงสังคมหรือปัจจัยภายนอกอีก3ตัวแปรแล้วก็ปัจจัยร่วมอีก3ตัวแปรรวมทั้งหมดปัจจัยเชิงสาเหตุที่นำเข้ามาศึกษาทั้งหมด9สาเหตุหรือ9ตัวแปรด้วยกันนะคะครูก็เลยได้ขนาดกลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยที่นะคำนวณแล้วนะคะอย่างน้อยจำนวน530คนนะแต่ว่าครูได้คณะผู้วิจัยนะครูแล้วก็ท่านอาจารย์นะดุจเดือนก็กำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างเพื่อจะเก็บข้อมูลเพิ่มอีกขึ้นละเพิ่มขึ้นอีกประมาณ20%นะคะถามว่าทำไมต้องเก็บเพิ่มเพื่อเป็นการป้องกันการตอบคำถามที่ไม่ครบถ้วนนะหรือไม่ได้มาตรฐานนะคะก็เลยนะเก็บข้อมูลทั้งหมดจำนวน650คนนะคะแล้วหลังจากได้แบบสอบถามนะกลับมาแล้วก็ได้ทำการคัดเลือกนะแบบสอบถามหรือแบบวัดนะคะที่ตอบได้อย่างครบถ้วนแล้วที่สำคัญคือตอบแบบไม่มั่วนะคะเอามาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบสมมติฐานการวิจัยได้อีกจำนวนนะในที่สุดแล้วจาก650ใช่ไหมคะที่เก็บข้อมูลไปก็ใช้ได้จริงเอามาวิเคราะห์ข้อมูลได้632คนค่ะ จากนั้นนะคะกลุ่มครูนะคะแล้วก็ได้ เก็บกลุ่มตัวอย่างเก็บข้อมูลเพิ่มอีก201คนถามว่าเอามาทำไมเอามาใช้ในการวิเคราะห์หาคุณภาพเครื่องมือวิจัยค่ะเพราะเรามีการพัฒนาเครื่องมือวิจัยที่มีมาตรฐานสูงในทางจิตวิทยาพฤติกรรมศาสตร์ด้วยนะคะแล้วก็นะในที่สุดแล้วก็มาเป็นกลุ่มตัวอย่างนะหลังจากเก็บข้อมูลมานะคะในเรื่องของการหาคุณภาพนะคะเครื่องมือวิจัยใช่ไหมคะ201คนรวมกับ เก็บข้อมูลเพื่อนำมาสู่การวิเคราะห์สมมติฐานการวิจัยใช่ไหมนะรวมแล้วทั้งหมดนะคะครูใช้กลุ่มตัวอย่างในงานวิจัยนี้ทั้งสิ้น851คนค่ะ ในการตอบคำถามของงานวิจัยนี้นะคะตามวัตถุประสงค์ทั้ง3ข้อนะคะครูก็ได้ทำอะไรบ้างนะคะอย่างแรกก็คือประมวลเอกสารเราก็ต้องมีการรีวิว literature ใช่ไหมรีวิวนะรีใช่ไหมคะก็คือ3วิวก็คือดูแล้วดูอีกดูซ้ำๆคือประมวลทบทวนเอกสารนะที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมความมีวินัยตัวเองซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีนักวิชาการท่านสำคัญสำคัญของประเทศเราได้มีการศึกษาวิจัยนะคะซึ่งมีคำตอบในระดับหนึ่งแต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปและสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะคะการศึกษาเนี่ยก็จะต้องมีการศึกษาเพื่อหาแสวงหาคำตอบในปัจจุบันนี้นะคะซึ่ง จากการประมวลเอกสารที่เกี่ยวข้องกับความมีวินัยตัวเองนะคะของนักศึกษาปริญญาตรีเนี่ยนะคะเราจะพบสาเหตุสำคัญของพฤติกรรมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะจากนั้นของครูก็จะมีทั้งหมด3กลุ่มใช่ไหมคะก็มีปัจจัยภายในที่เป็นเรียกว่าปัจจัยทางจิตลักษณะปัจจัยภายนอกเรียกปัจจัยสถานการณ์นะก็พบนะกลุ่มละ3ตัวแปรนะคะแล้วก็ปัจจัยร่วมนะก็อีก3ตัวแปรนะจากนั้นขั้นตอนต่อมานะคะขั้นที่2คือครูก็ทำการนิยามตัวแปรนะแล้วก็มีการสร้างข้อคำถามนะคะที่สำคัญคือนะคะได้มีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์นะคะมานะคะในการวิพากษ์ตัวแปรนะคะมาวิพากษ์ ข้อคำถามนะคะแล้วก็นะคะท่านก็รับข้อเสนอแนะของท่านเนี่ยมาพิจารณาปรับปรุงนะคะจากนั้นเมื่อเรามีการนะคะมีการ ประชุมท่านผู้ทรงคุณวุฒิแล้วมีการ จัดทำนิยามนะคะแล้วก็สร้างข้อคำถามนะคะ โดยที่นำข้อเสนอแนะของท่านผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะคะเอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะจากนั้นนะคะก็ทำเป็นแบบวัด นะฉบับสมบูรณ์นะคะที่สามารถจะเอาไปใช้นะคะ ในใช้กับกลุ่มนักศึกษานะคะนั่นคือครูก็ทำการสร้างแบบวัดพฤติกรรมความมีวินัยตัวเองที่เหมาะกับบริบทของนักศึกษาปริญญาตรีนะในทั้งหมด4แบบวัดด้วยกันนะคะก็คือเป็นพฤติกรรมความมีวินัยในตัวเองในด้านสุขภาพนะในการดูแลสุขภาพนะคะพฤติกรรมการมีวินัยในการเรียนพฤติกรรมการมีวินัยทางการเงินและพฤติกรรมการมีวินัยทางสังคมนะคะก็ทั้งหมด4แบบวัดนะคะที่เป็นกลุ่มของพฤติกรรมความมีวินัยตัวเอง4ด้านถูกไหมคะสุขภาพการเรียนการเงินแล้วก็ทางด้านสังคมนอกจากนี้แล้วนะอย่างที่ครูบอกว่ามีแบบวัดทางด้านสาเหตุด้วยสาเหตุทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกและปัจจัยร่วมก็คือจิตลักษณะเดิมจิตลักษณะปัจจัยสถานการณ์และจิตลักษณะตามสถานการณ์อีกรวมทั้งหมด9ตัวแปร นะคะ รวมทั้งหมดในงานวิจัยครูจะมีตัวแปรทั้งหมด 13 ตัวแปรนะคะกลุ่มจิตลักษณะเดิมมีอะไรบ้างนะก็จะมีจิตพลังจริยธรรมนะคะที่เป็นปัจจัยภายในภูมิคุ้มกันตนทางจิตนะคะแล้วก็การคิด เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส อันนี้ก็เป็นกลุ่มจิตลักษณะเดิมนะส่วนเป็นปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยสถานการณ์นะคะตัวแปรที่ครูนำมาศึกษาเป็นสาเหตุก็คือการรับรู้บรรทัดฐานทางสังคมนะคะแล้วก็มีแบบอย่างทางสังคม แล้วก็จะมีการสนับสนุนทางสังคม จะเป็น social support เนาะนะอันนี้ก็อีก 3 ตัวแปร ส่วนปัจจัยร่วมค่ะนะที่เป็นร่วมกันระหว่างปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกก็คือทัศนคติต่อการมีวินัยตัวเองนะคะทุนทางจิตวิทยา เชิงบวกด้านการมีวินัยตัวเอง และทักษะในการบริหารจัดการตนนะอีก 3 ตัวแปรรวมหมด 9 ตัวแปร แล้วก็นะ9แล้วบวกด้วยอะไรคะพฤติกรรมความมีวินัยตัวเองอีก 4 ด้านใช่ไหมคะ4ก็รวมทั้งหมดเป็น 13 ด้านนะคะ แล้วก็นะเมื่อสร้างแบบวัดครบถ้วนแล้วนะคิดว่าเหมาะสมกับบริบทของ กลุ่มตัวอย่างใช่ไหมคะก็นะคะเอาไปนะคะให้ท่านผู้ทรงวุฒิเนี่ยได้พิจารณานะคะอีกรอบหนึ่งนะให้ความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะค่ะ แล้วก็จากนั้นนะก็ได้ยื่นขอจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะคะ ก่อนเริ่มต้นเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่นักวิจัยนะที่จะทำวิจัยจะต้องทำนะคะ โดยจะต้องเอาแบบสอบถามแล้วก็โครงการวิจัยของเราไปยื่นต่อคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะ โดยจะต้องยื่นก่อนเริ่มต้นเก็บข้อมูลนะคะ แล้วโครงการวิจัยนี้นะคะก็จะรับเอกสารรับรองการวิจัยในมนุษย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 2565 นะ จากนั้นนะคะคณะผู้วิจัยคือครูแล้วก็ทีมงานวิจัยได้ทำการติดต่ออาจารย์ผู้ประสานงานจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ เพื่อทำการ try out เครื่องมือวิจัย แล้วก็เก็บข้อมูลวิจัยนะคะแล้วขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็เป็นการจัดเตรียมเครื่องมือค่ะนะคะแล้วก็มีนอกจากจัดเตรียมเครื่องมือวิจัยแล้ว เราจะต้องมีเอกสารชี้แจงผู้เข้าร่วมวิจัยด้วยนะคะแล้วก็มีหนังสือแสดงเจตนายินยอมเข้าร่วมโครงการวิจัยนะคะแล้วก็เอกสารชี้แจงอาจารย์ค่ะท่านที่เป็นผู้ประสานงานและผู้ช่วยวิจัย เพราะในงานวิจัยของครูนะเก็บข้อมูลนะคะหลายมหาวิทยาลัยก็จะต้องมีท่านอาจารย์ผู้ประสานงาน แล้วก็ผู้ช่วยวิจัยในพื้นที่นะคะ ในการที่จะช่วยเก็บข้อมูลวิจัยนะซึ่งในขั้นตอนที่เนี้ยถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะในการที่เราจะได้ข้อมูลที่เราต้องการที่จะวัดคุณลักษณะนะคะของความมีวินัยตัวเองของนักศึกษานะให้ครอบคลุมนะทั่วทั้ง 4 ภูมิภาคทั่วประเทศไทยนะคะอันนี้ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่ 6 นะคะ คณะผู้วิจัยครูแล้วก็ทีมงานก็ลงพื้นที่ค่ะนะเพื่อลงไปอธิบายให้นักศึกษานะคะที่จะมาตอบแบบสอบถามเนี่ยนะได้เข้าใจนะวัตถุประสงค์นะคะประโยชน์งานวิจัย แล้วก็วิธีการตอบแบบวัดนะคะบางทีครูใช้แบบวัด บางทีครูใช้แบบสอบถามยังงงนะคะจริงๆก็เป็น questionnaire นะคะก็จะเป็นแบบวัดนี่แหละคือวัดจิตลักษณะและพฤติกรรมนะคะบางทีอาจจะหลุดเผลอใช้คำว่าแบบสอบถามนะคะ ก็ในขั้นตอนนี้นะคะครูก็จะและทีมงานวิจัยนะคะก็จะไป นะเจอกับผู้ที่เป็นกลุ่มตัวอย่างนะคะก็ไปอธิบายถึงวัตถุประสงค์ประโยชน์แล้วก็วิธีการตอบแบบวัดให้เข้าใจนะก่อนที่จะลงมือทำนะคะแล้วก็มีของสมนาคุณนะคะให้แก่นักศึกษาที่นะมาช่วยตอบแบบวัดอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนด้วยนะคะและขั้นตอนสุดท้ายค่ะนะก็นำ แบบสอบถามนำแบบวัดที่ได้นะคะที่คัดเลือกแล้วนะว่ามีความสมบูรณ์ก็คือตอบอย่างครบถ้วนแล้วก็ไม่มั่วเนาะนะคะนำมานะวิเคราะห์ค่าทางสถิตินะแล้วก็หาข้อสรุปเพื่อตอบคำถามการวิจัยตามวัตถุประสงค์ทั้ง3ข้อค่ะทีนี้เรามาดูถึงผลการวิจัยกันนะคะในผลการวิจัยเนี่ยวัตถุประสงค์การวิจัยของครูมีทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกนะคะคงจะจำได้นะคะ จากวัตถุประสงค์การวิจัยข้อที่1ผลการวิจัยนะคะก็จะพบว่า กลุ่มจิตลักษณะเดิมนะคะคือปัจจัยภายในกลุ่มสถานการณ์คือปัจจัยภายนอกและกลุ่มจิตลักษณะตามสถานการณ์คือปัจจัยร่วมรวมทั้งหมด9ตัวแปรนะคะเห็นไหมคะมี3ที่เป็นจิตลักษณะเดิม3ตัวแปรคือจิตพลังจริยธรรมภูมิคุ้มกันตนทางจิตและการคิดเปลี่ยนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอันนี้เป็นจิตลักษณะเดิมปัจจัยสถานการณ์ก็3ตัวแปรคือการรับรู้มาตรฐานทางสังคมแบบอย่างทางสังคมแล้วการสำนึกทางสังคมนะคะ3ตัวแปรนะคะแล้วก็จิตลักษณะตามสถานการณ์ที่เป็นถือว่าเป็นปัจจัยร่วมนะคะเป็นสาเหตุร่วมระหว่างจิตและสถานการณ์คือร่วมกันระหว่างปัจจัยภายในและภายนอกก็จะมีทัศนคติต่อการมีวินัยตัวเองทุนทางจิตวิทยาเชิงบวกด้านการมีวินัยตัวเองและทักษะการบริหารจัดการตนนะคะทั้งหมดรวม9ตัวแปรเนี่ยนะคะจากวัตถุประสงค์ข้อที่1นะคะก็พบว่าทั้ง9ตัวแปรนี้สามารถทำนายพฤติกรรมการมีวินัยในตนเองในการดูแลสุขภาพนะวินัยทางด้านการเรียนนะวินัยทางด้านการเงินและวินัยทางด้านสังคมได้นะคะ 24.91% 45.61 .65% 37.51% และ 53.88% นะคะโดยทัศนคติต่อการมีวินัยในตัวเองแล้วก็ทักษะการบริหารจัดการตนและการคิด เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสถือเป็นสาเหตุสำคัญลำดับแรกๆเลยนะคะและลำดับรองลงมาของพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองในทุกด้านนะคะทั้งในกลุ่มรวมโดยเฉพาะในกลุ่มรวมนะคะเรื่องแรกเมื่อครูทำการวิเคราะห์ข้อมูลอีก19กลุ่มย่อยนะคะครูก็พบว่าตัวแปรอิสระทั้ง9ตัวเนี่ยสามารถทำนายพฤติกรรมการมีวินัยในตัวเองได้มากที่สุดในกลุ่มนักศึกษาชายนะคะซึ่งมีปริมาณการทำนายสูงที่สุดเลยก็คือ 36.43 นะคะแล้วก็นะคะตัวทำนายหรือสาเหตุสำคัญนะคะที่สุดก็คือการคิดเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสและทุนทางจิตวิทยาเชิงบวกด้านการมีวินัยตัวเองนะในวัตถุประสงค์ข้อที่1เนี่ยเดี๋ยวครูจะมีคลิปแยกนะคะที่จะอธิบายแล้วได้เห็นผลด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงโปรดติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะนะสำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่2ค่ะจะเป็นการทำนายพฤติกรรมการมีวินัยในเองใช่ไหมคะซึ่งเราศึกษา ขนาดอิทธิพลนะคะเราจะพบว่า โทษทีนะคะ จากวัตถุประสงค์ข้อที่1นะคะผลแรกก็จะเป็นผลเรื่องของการทำนายใช่ไหมคะผลที่2ก็คือนะคะจากวัตถุประสงค์การวิจัยข้อที่1เนี่ยนะคะจากผลการวิจัยพบว่านะคะเราจะสามารถทำนายผลการวิจัยจะสามารถทำนายพฤติกรรมการวินัยการเรียนได้มากที่สุดเลยนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของนักศึกษากลุ่มศึกษาศาสตร์และครุศาสตร์นะคะแล้วก็สามารถ ศึกษาสามารถทำนายพฤติกรรมการมีวินัยทางการเงินในกลุ่มนักศึกษาที่ไม่ทำงานพิเศษนะคะแล้วก็สามารถทำนายพฤติกรรมความมีวินัย ในสังคมนะคะมากที่สุดก็คือในกลุ่มนักศึกษามนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะคะโดยเรียงลำดับของตัวแปรที่มีค่าเบต้าจากมากไปน้อยก็คือทัศนคติต่อการมีวินัยตัวเองทักษะการบริหารจัดการตนแบบอย่างทางสังคมการรับรู้บรรทัดฐานสังคมและจิตพลังจริยธรรมโดยสรุปก็คือว่าจากวัตถุประสงค์การวิจัยข้อที่1นะคะที่ครูมีกลุ่มตัวแปรทั้งหมด9ตัวแปรนะก็พบว่าทั้ง9ตัวแปรสามารถทำนายพฤติกรรมการมีวินัยในตนเองทั้งในด้านสุขภาพการเรียนแล้วก็การเงินแล้วก็ด้านสังคมได้นะคะทุก นะทั้ง3กลุ่มตัวแปรเลยนะคะนะโดยเฉพาะทางด้านสังคมนะได้ก็เยอะมากเลยนะ 53.88% นั่นเองนะคะทีนี้จากผลการวิจัยข้อที่2นะคะก็จะพบว่าจากผลการวิจัยในการทดสอบโมเดลก็ตามภาพนี้นะคะไหนครูก็จะมีคลิปแยกวัตถุประสงค์การวิจัยข้อที่2ให้อีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นคลิปในภาพรวมนะคะโดยที่เรามาดูจากอินโฟกราฟิกกันเนาะ จากวัตถุประสงค์การวิจัยข้อที่2นะคะที่ศึกษาอิทธิพลทางตรงและทางอ้อมใช่ไหมคะผลจากการทดสอบโมเดลความสัมพันธ์เชิงเส้นของตัวแปรทั้งหมดนะคะผลการวิจัยพบว่าโมเดลมีความกลมกลืนกับข้อมูลเชิงประจักษ์ค่ะและมีดัชนีความกลมกลืนที่เป็นไปตามเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราพิจารณาโมเดลการวิจัยก็จะพบว่าพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองนะคะได้รับอิทธิพลทางตรงมากที่สุด จากอะไรคะจากจิตลักษณะตามสถานการณ์นะคะซึ่งมีค่าสัมประสิทธิ์ อิทธิพลเท่ากับ 0.37 นะคะตามมาด้วยนะคะกลุ่มไหนคะกลุ่มสถานการณ์ เพราะมีค่าสัมประสิทธิ์ ขนาดอิทธิพลเท่าไหร่คะ 3.0.31 ใช่ไหมคะและจิตลักษณะเดิมค่ะนะจิตลักษณะเดิมก็จะมีค่าสัมประสิทธิ์ขนาดอิทธิพลเท่ากับ 0.1 นะคะ 0.19 นะคะและได้รับอิทธิพลทางอ้อมค่ะจากจิตลักษณะตามสถานการณ์นะคะได้รับอิทธิพลทางอ้อมอันนี้ทางตรงเนาะทางตรงใช่ไหมคะและสูงสุดก็ 0.37 นะรองลงมาก็ 0.31 นะคะก็คือจิตตามสถานการณ์สูงสุดเลยนะคะรองมาก็คือสถานการณ์นะ 0.31 นะคะแล้วจิตเดิมก็ 0.19 นะอิทธิพลทางตรงนี้อิทธิพลทางอ้อมนะ อิทธิพลทางอ้อมจากนะคะจิตลักษณะตามสถานการณ์เห็นไหมคะนี่คืออ้อมคือต้องผ่านจิตตามสถานการณ์ก่อนนะคะอันนี้อิทธิพลทางอ้อมนะคะจากจิตลักษณะตามสถานการณ์เนี่ยนะโดยค่าสัมประสิทธิ์การพยากรณ์ของสมการโครงสร้างตัวแปรภายในพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ นะมีค่าเท่ากับ 0.97 นะคะสำหรับกลุ่มตัวแปรด้านจิตลักษณะตามสถานการณ์ที่รับอิทธิพลทางตรงจากสถานการณ์และจิตลักษณะเดิมนะคะ มาดูว่าค่าสัมประสิทธิอิทธิพลเท่าไหร่นะค่าสัมประสิทธิอิทธิพลก็คือ 0.31 เห็นไหมจากสถานการณ์ 0.31 ใช่ไหมคะอันนี้ทางตรง 0.19 จุดเดิมเนาะทีนี้ ค่าสัมประสิทธิ์การพยากรณ์ของสมการโครงสร้างตัวแปรภายในนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับ 0.82 ค่ะและสุดท้ายจากวัตถุประสงค์ข้อที่3นะก็คือกลุ่มเสี่ยงนะคะจากผลการวิจัยพบว่านักศึกษาที่มีเกรดเฉลี่ยต่ำค่ะนักศึกษาที่มีปริมาณการออนไลน์ต่อวันมากนะคะคือใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กต่อวันมากๆนะนักศึกษาที่ไม่ทำงานพิเศษนะคะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมการมีวินัยในตัวเองต่ำทุกด้านเลยเพราะนั้นถ้าผลการเรียนต่ำนะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กใช้ออนไลน์นะวันหนึ่งใช้มากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบอาจจะไม่ค่อยชอบทำงานพิเศษนะคะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองต่ำหรือว่ามีน้อยนั่นเองในทุกด้านเลยทั้งด้านการเงินสุขภาพสังคมแล้วก็ทางด้านการเรียนนะคะทีนี้ในกลุ่มเพศล่ะพบอะไรพบว่านักศึกษาชายอะค่ะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองด้านการเรียนและพฤติกรรมการมีวินัยทางสังคมต่ำนะกลุ่มผู้ชายนะวินัยด้านการเรียนและวินัยสังคมต่ำหน่อยนะคะยกเว้นอะไรข่าวดียกเว้นพฤติกรรมการมีวินัยด้านสุขภาพนะคะที่พบว่านักศึกษาหญิงนะคะกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงมีความเสี่ยงนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีวินัยในตัวเองด้านสุขภาพต่ำกว่านักศึกษาชายผู้ชายอาจจะด้านการเรียนกับด้านวินัยทางสังคมนะแต่กลับกลายเป็นว่านะคะผลการวิจัยพบว่าในกลุ่มผู้หญิงนะคะจะมีวินัยด้านสุขภาพนะคะต่ำกว่า กลุ่มผู้ชายนะคะสำหรับนักศึกษาที่เรียนคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์รวมทั้งคณะวิทยาการจัดการนะก็พบว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมการมีวินัยทางสังคมนะคะต่ำกว่ากลุ่มนักศึกษาที่เรียนคณะศึกษาศาสตร์และครุศาสตร์นะคะและผลวิจัยยังพบอีกด้วยนะคะว่านักศึกษาที่มีอายุน้อยเช่นอาจจะชั้นปีน้อยๆนะคะบิดามารดามีระดับการศึกษาสูงนะคะและนักศึกษาที่ไม่ใช่ลูกคนแรกนะคะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะกลุ่มเสี่ยงคือกลุ่มที่มีพฤติกรรมการมีวินัยตัวเอง ต่ำทางด้านอะไรคะด้านการเงินค่ะเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่มีอายุน้อยนะบิดามารดามีการศึกษาสูงแล้วคนที่ไม่ใช่ลูกคนแรกนักศึกษาที่ไม่ใช่ลูกคนแรกนะคะจะมีวินัยในตนเองนะทางด้านการเงินต่ำกว่ากลุ่มอื่นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะทีนี้มาดูว่าจากผลการวิจัยนะคะของเรานะคะมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง นะจากผลการวิจัยก็มีข้อเสนอแนะนะคะทางด้านการวิจัยนะคะว่านะจากการวิจัยใช่ก็จะพบว่าควรจะมีการวิจัยทางด้านการวิจัยคือควรมีการวิจัยเชิงทดลองค่ะแล้วก็สร้างชุดฝึกอบรมจิตและทักษะที่สำคัญนะที่พบในงานวิจัยนี้เพื่อนำไปใช้ส่งเสริมพฤติกรรมการมีวินัยตัวเองนะคะแล้วก็ขยายผลไปยังกลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แบบทดสอบแบบวัดนะท่านที่สนใจอยากได้แบบวัดความมีวินัยตัวเองนะคะเอาไปใช้ประเมินใช้ทดสอบก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ฉัฐวีมาได้นะคะทาง ช่องแชทก็ได้ทักเข้ามานะคะ ซึ่งก็อาจจะนะอาจจะมีขออนุญาตให้เขียนเป็นบันทึกข้อความนะหรือว่าทำจดหมายสักนิดนึงนะคะ มาถึงว่าขออนุญาตใช้แบบทดสอบก็มีหน่วยงานที่นำไปใช้แล้วนะคะ ทีนี้แบบทดสอบเนี่ยในการตรวจวัดนะพฤติกรรมความมีวินัยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาค่อนข้างแม่นยำนะคะ ทางด้านสุขภาพทางด้านการเรียน แล้วก็ทางด้านสังคมนะเพราะเรารู้ว่าเรามีด้านไหนต่ำถ้าวัดโดยส่วนตัวส่วนบุคคลนะถ้าเรารู้ว่าด้านไหนต่ำเราก็พัฒนาซึ่งในงานวิจัยนี้นะคะก็จะมีสาเหตุนะคะค้นพบว่าสาเหตุสำคัญในกลุ่มต่างๆเนี่ยนะสาเหตุไหนสำคัญ ถ้าสาเหตุไหนเป็นสาเหตุสำคัญ เช่น การคิดเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเป็นสาเหตุสำคัญใช่ไหมที่เราพบในงาน ก็ไปทำเป็นอะไรคะ ก็ไปทำเป็นชุดฝึกอบรมที่ใช้ในการพัฒนาให้บุคคลคนนั้นนะคะมี การคิดเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะที่สูงขึ้นนะคะและเมื่อเขาเป็นคนที่คิดเป็นนะคะในที่สุดแล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองสูงขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นข้อเสนอด้านการวิจัยนะคะ ทางด้านการปฏิบัติล่ะทางด้านการปฏิบัติก็จะ มีข้อเสนอแนะว่า ในกลุ่มนักศึกษาทั่วไปนะคะให้พัฒนาเรื่องทัศนคติต่อการมีวินัยตัวเองนะคะทักษะการบริหารจัดการตนและการคิดเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะเพราะว่า3สาเหตุนี้เป็นสาเหตุสำคัญนะที่พบจากงานวิจัยนะคะเพราะ3สาเหตุนี้นะคะถ้าพัฒนาแล้วจะทำให้มีวินัยตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ในกลุ่มทั่วไปแต่สำหรับกลุ่มนักศึกษากลุ่มเสี่ยงเพราะเราไปแยกกลุ่มย่อยด้วยใช่ไหมคะก็จะพบว่ากลุ่มนักศึกษาที่มีผลการเรียนต่ำค่ะมีปริมาณการออนไลน์ต่อวันมากคือใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กมากนะแล้วก็ไม่ทำงานพิเศษกลุ่มนี้ก็จะมีความมีวินัยตัวเองเนี่ยต่ำด้วยเช่นกันถ้าเราจะพัฒนาก็เลือก3กลุ่มนี้มาพัฒนาก่อนแล้วถามว่าพัฒนาอะไรก็พัฒนาจิตลักษณะก็คือนะคะการคิดเปลี่ยนวิกฤตโอกาสนะทักษะบริหารจัดการตนแล้วก็จิตตามสถานการณ์ก็คือทัศนคติต่อการมีวินัยตัวเองนั่นเองนะคะทีนี้ยังมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายด้วยนะคะนะด้านนโยบายนะคะก็จะควรจะทำไมคะ ควรส่งเสริมให้มีการพัฒนาวินัยในตัวเองในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินด้านสุขภาพด้านการเรียนและด้านสังคมนะโดยสอดแทรกค่ะในการเรียนการสอนและการฝึกปฏิบัติจริงๆเลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะศาสตร์ทางด้านจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์นะคะเพื่อการเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างนะคะก็สามารถติดตาม ช่องทางฉัฐวีณ์ Channel นะคะเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จิตวิทยานะคะพฤติกรรมศาสตร์รวมทั้งการเข้าใจตัวเองนะคะวิเคราะห์ตัวเองรวมทั้งเข้าใจคนรอบข้างด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะคลิปทางด้านจิตวิทยานะคะโปรดติดตามช่องฉัฐวีณ์ Channel ค่ะสำหรับในคลิปนี้ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ